ส่วนนี้ก็ตัวนี้ก็คือน้ำที่ที่เวลาเปลี่ยนน้ำให้ปลานะครับ คือเป็นตังนี้ ก็นี่ก็อยู่ในระบบล็อกน้ำนะครับ อยู่ในระบบล็อกน้ำ อ่ามันจะมีน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ น้ำตัวที่ว่าเลี้ยงปลาครับอ่าแต่ปลกปักนี่มันคนละตัวนะครับนี่น้ำปลกปัก นี่น้ำปลกปักนี่ก็น้ำเลี้ยงปลาซึ่งวิธีการใช้งานก็ เปิดมาจ่าย เอาเปิดแค่นี้ก่อน เปิดมาจ่ายรถตอนปักแล้วก็น้ำไปเก็บเตเดิม น้ำไปก้าวไปเก็บเตเดิมต่างต่อข้างหลังมันจะมีต่ออยู่แล้ว ก็เปิดได้ไม่จำกัดนะครับ คือล็อกน้ำได้ น้ำก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดลิตรนะครับตัวนี้อยู่ข้างใน ประมาณสิบลิตรนะครับตั้งนี้เต็ม ตั้งตัวนี้เต็ม เรามาตอนพักก็น้ำไปเก็บเตเดิม เดี๋ยวก็ให้ไปเลยเตปลา อันนี้ก็รากผักบุ้งเลี้ยงรากผักบุ้งให้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ปลาให้เหมาะสมกับปลาหางนกยูง มันจะได้ มีเตปักปิ้งนะครับ ก็นี่เป็นเปิดแร่อยู่เตระบบล็อกน้ำนะครับ ตัวนี้คือมันอยู่ระบบล็อกน้ำนะครับเปิดปัก มันจะมีน้ำอยู่ขึ้นน้ำมันขึ้นมา ให้เปิดมาได้เพิ่มเติมนะครับ ผมสอนออนไลน์หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับวิดีโออยู่เต playlist ให้เปิดเปิดมาได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ เพื่อว่าช่วงวิกฤตเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ตัวนี้ ไอเดียนี้ก็คือเจ้าเด็กของไต้นะครับให้เปิดมาได้เพิ่มเติม ก็มาเรียนรู้ได้ ก็กลายเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับ ก็คลิปนี้ตอนนี้นะครับนาสวัสดีครับ